สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมวรรณรัตน์กมลรัตนโยธินนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับโฆษกของทางวัดศรีดอนมูลนะครับ ทุกท่านนะครับเคยสงสัยกันไหมครับ เวลาเราไป ตามวัดหรือสถานที่สำคัญทางพระศาสนาต่างๆนะครับท่านก็จะเห็นในส่วนขององค์เทพหรือองค์พระต่างๆนะครับ ที่มี ปางแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของทางวัดศรีดอนมูลเองนั้นนะครับ ก็มีในส่วนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนขององค์หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา หรือเป็นในส่วนขององค์พระไตรภาคีมหาลาภซึ่งวันนี้นั้นนะครับเราจะนำพาทุกท่านนะครับ มาสักการะบูชาองค์พระไตรภาคีมหาลาภกันนะครับ ที่ศาลาไตรภาคีแห่งนี้นะครับ พระสังกัจจยนะหนึ่งในพระอรหันต์ไตรภาคีมหาลาภ พระสังกัจจยนะเป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งใน 18 องค์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งมีพุทธลักษณะคลุมคลุ้ย จึงใช้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภ ท่านเป็นหนึ่งในพุทธสาวก 80 องค์ ที่เป็นเอตทัคคะองค์หนึ่งในบรรดาพระเอตทัคคะ 41 องค์ ด้านมหาลาภ ลักษณะของพระสังกัจจยนะโดดเด่นแตกต่างจากพุทธสาวกองค์อื่น ทั้งปวง เป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภองค์หนึ่งในสามของพระไตรภาคีมหาลาภ องค์พระศิวลีเถระหนึ่งในพระอรหันต์ไตรภาคีมหาลาภ พระศิวลีเถระเป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งใน 18 องค์ของพระพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะองค์หนึ่งในบรรดาพระเอตทัคคะ 41 องค์ด้านมหาลาภ เชื่อกันว่าท่านนั้นมีอิทธิฤทธิ์ทางด้านบันดาลโชค โชคลาภค้าขายเงินทองไหลมาเทมา พระอุปคุตเถระเจ้า ผู้เป็นอรหันตสาวก ที่ทรงมีอิทธานุภาพ ปราบศัตรูหมู่มารทั้งหลาย และช่วยดลบันดาลโชคลาภ อุปคุตแปลว่าผู้คุ้มครองรักษา เป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะ ชอบความวิเวกสงบ และอยู่ตามลำพังเพียงผู้เดียว ไม่ชอบเกี่ยวข้องกับผู้อื่น ท่านจึงเข้านิโรธสมาบัติ จำพรรษาอยู่ภายในกุฏิเรือนแก้ว กลางสะดือทะเล เป็นหนึ่งในพระอรหันต์ไตรภาคีมหาลาภที่ควรสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่จะเดินทางเข้ามาไหว้พระไตรภาคีมหาลาภนะครับขอให้ทุกท่านนะครับบูชาในส่วนของชุดไหว้พระไตรภาคีมหาลาภที่ซุ้มจำหน่ายดอกไม้ทางด้านหน้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำขั้นตอนการกราบไหว้สักการะบูชาพระไตรภาคีมหาลาภด้านในศาลาพระไตรภาคีนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเจ้าหน้าที่ท่านบรรยายนะครับ ว่าขั้นตอนการไหว้พระไตรภาคีมหาลาภนั้นก็จะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับก็กราบสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับ ผมชื่อภูดิตพัฒน์นะครับ หรือว่าต้นนะครับ ผมก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ประจำตรงศาลาไตรภาคีมหาลาภแห่งนี้นะครับ ผม ในมือผมที่ถืออยู่นะครับ จะเป็นชุดไหว้พระไตรภาคีมหาลาภนะครับ จะอยู่ที่อยู่เบื้องหน้านะจะมีพระสังกัจจายนะนะครับ ที่อยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีพระอุปคุตนะครับ องค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนองค์ที่อยู่ขวามือนะครับ จะเป็นพระศิวลีนะครับ ผม ส่วนชุดนะครับ ชุดนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ จะมีดอกดาวเรืองนะครับ อันนี้สำหรับ ไหว้นะครับ องค์พระไตรภาคีนะครับ แล้วก็จะมี น้ำมันเติมตะเกียงประจำวันเกิดนะครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ เสริมดวงเสริมบุญเสริมอำนาจเสริมบารมีนะครับ ให้แก่ตัวเองนะครับ ผม นี่นะครับจะเป็นเทียนดอกบัวนะครับ ผมไว้ ไปจุดตรงตะเกียงคบเพลิงด้านนี้นะครับ จุดเสร็จนะครับ ก็ถือเทียนไว้นะครับ แล้วก็ขอพรพระไตรภาคีนะครับ พระอรหันต์ที่อยู่ตรงด้านเบื้องหน้านะครับ จุดเสร็จแล้วก็ไปลอยตรงแอ่งน้ำนะครับ ที่อยู่เบื้องหน้านะครับ ของทุกคนทุกท่านนะครับ ผม ลำดับถัดมานะครับ จะมีธูปและเทียนเล็กนี้นะครับ ก็ให้ไปจุดตรงตะเกียงคบเพลิงด้านนี้ได้เลยนะครับ ผมจะมีซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับ จุดเสร็จแล้วก็ปักที่กระบะทรายนะครับ แล้วก็ท่องคาถาศิวลีเศรษฐีเงินล้านต่อนะครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นใบโพธิ์ทองนะครับ ตรงนี้จะเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับ ผมก็ให้สาธุชนนะครับ ที่เข้ามากราบสักการะองค์พระไตรภาคีแห่งนี้นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ จะต้องได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ ผม เขียนเสร็จแล้วก็พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็เป็นพรที่ตัวเองต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะครับ ความรักนะครับ สามารถเขียนได้นะครับ เขียนเสร็จนะครับ ก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มาบูชานะครับ องค์พระไตรภาคีแห่งนี้นะครับนำไปผูกตรงต้นโพธิ์ทองนะครับ ซึ่งจะมีนะครับให้ผูกนะครับทางด้านหลังนะครับ ก็มีนะครับ จะมี2ต้นนะครับ ก็จะมี ทางด้านหน้านะครับ อีก2ต้นนะครับ ผมไปผูกต้นไหนก็ได้นะครับ ผมครับ ในชุดของพระไตรภาคีก็จะมีประมาณนี้นะครับ
สำหรับท่านนะครับที่ไม่มีเวลาที่เดินทางเข้ามากับสักการะบูชาพระไตรภาคีมหาลาภณวัดศรีดอนมูลแห่งนี้นะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะบูชาในส่วนของชุดองค์พระไตรภาคีมหาลาภกันได้นะครับ ซึ่งทางวัดก็มีเปิดให้ทุกท่านได้ร่วมบูชาในส่วนของชุดองค์พระไตรภาคีมหาลาภนะครับ รุ่นสมปรารถนานะครับ ซึ่งมีพิธีมังคลาภิเษกพุทธาภิเษกนะครับสวดเบิกนะครับในวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันดีนะครับตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เหนือมีหนำซ้ำปีนี้นั้นตรงกับวันวิสาขบูชานะครับแล้วก็ตรงกับในส่วนของวันเพ็ญพุธด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวันดีที่ได้มีพิธีมังคลาภิเษกในส่วนของชุดองค์พระไตรภาคีมหาลาภรุ่นสมปรารถนาประถมฤกษ์นะครับซึ่งทางวัดก็มีการเปิดให้ทุกท่านได้ร่วมบูชานะครับตั้งแต่องค์ขนาด 2 นิ้ว 3 นิ้ว และก็ 5 นิ้วนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะบูชากันได้ หรือจะเป็นในส่วนของนะครับองค์พระไตรภาคีเป็นองค์แยกนะครับก็มีในส่วนขององค์พระศิวลีองค์พระอุปคุตและองค์พระสังกัจจยนะนั้นก็เปิดให้ทุกท่านได้บูชาเป็นองค์แยกนะครับก็มีขนาดตั้งแต่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 5 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้วนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามร่วมบูชากันได้ที่ห้องวัตถุมงคลของทางวัดศรีดอนมูลนะครับนำไปสักการะบูชาที่บ้านเรือนบริษัทห้างร้านของท่านก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการในส่วนขององค์พระไตรภาคีนะครับสำหรับพกติดตัวนะครับก็มีในส่วนของ องค์พระไตรภาคีนะครับมี 2 แบบด้วยกันให้ท่านได้เลือกบูชานะครับก็จะเป็นในส่วนของพระไตรภาคีใหญ่ล้อมเพชรนะครับแล้วก็พระไตรภาคีเล็กรุ่นล้อมเพชรนะครับมีทั้งแบบกรอบชุบเงินและก็กรอบชุบทองนะครับทุกท่านก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามบูชากันได้ที่ห้องวัตถุมงคลกันได้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของจตุปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ทุกท่านนั้นได้ร่วมบูชาวัตถุมงคลทุกรายการนะครับหรือร่วมทำบุญกับทางวัดศรีดอนมูลทางท่านพระกุบาลน้อยเดชปัญโยนะครับก็จะได้นำไปเป็นทุนทรัพย์ในการประดับตกแต่งซึ่งพระมหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนานะครับอีกส่วนหนึ่งนั้นท่านก็จะนำไปสงเคราะห์อนุเคราะห์นะครับยังโรงพยาบาลที่ทางท่านพระครูบาท่านสร้างขึ้นนะครับโรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนานะครับซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของทางวัดห่างจากวัดไปประมาณ 300 เมตรซึ่งทางท่านพระครูบาท่านก็ยังอุปถัมภ์อยู่นะครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญในกุศลและเจตนาของทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกับทางท่านพระครูบาน้อยเดชปัญโยกันในครั้งนี้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ